สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะ วันนี้ก็ แจ้งเรื่องสมุด โค้ดแปลไทยนะ สำหรับ ลูกค้าที่ สั่งเอาไว้หรือว่าที่ผมติดค้างไว้นะครับ เรื่องของ สมุดแปลโค้ด ตัวนี้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับที่ร้าน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ สมุดโค้ด สำหรับลูกค้านะครับที่ ถามเข้ามาแล้วก็สั่งไว้นะครับ ของก็เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ เป็นสมุดโค้ด OBD แปลไทย จะสังเกตว่าที่ร้านนี่ก็จะทำเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่แบบ ไม่ได้ทำแบบเย็บแม็กแล้วก็ ถ้าเข้าปกแต่ก่อนเนาะมันก็จะเป็นเย็บแม็กแล้วก็ พลาสติก ครอบหรือว่า เทปกาว ครอบตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นเหมือน สมุด เข้าเล่มเหมือนสมุดนิติสารเลย นะครับมาพูดถึงสมุด หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจในตัวสมุดมันมีอะไรในสมุดนะครับ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะครับ ลูกค้าบางเจ้าก็อาจจะยังไม่เข้าใจ เรื่องของสมุดโค้ดนะก็แนะนำคร่าวๆนะครับ สมุดโค้ดมันก็เป็นเพียง สมุดที่แปลโค้ด แปลโค้ดออกมาจากเครื่องสแกนนั่นแหละ โอเคแหละเครื่องสแกนถ้ามันเป็นตัว top มันก็อาจจะอธิบาย เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ หรือ บางรุ่นก็อาจจะ แปลไทยออกมาให้เราจาก Google Translate ได้เลยนะครับ แต่ว่าการแปลไทยบางครั้งบางรุ่นบางอันนั้นอาจจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แต่บางรุ่นบางที มันโชว์โค้ดมา บางทีเราก็โอเคแหละเราไม่ได้ถนัดภาษา อังกฤษมากนัก เราก็อาศัยสมุดแปลโค้ดนี่แหละครับ แปลยกตัวอย่างเช่น เครื่องสแกนมันสแกนโค้ดออกมา1โค้ด นะครับ เครื่องโดยส่วนมากเครื่องสแกนมันก็จะแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษให้เราเนาะ ยกตัวอย่างอะไรดีล่ะ ยกตัวอย่างว่า P ยกตัวอย่าง P 0148ท่านรู้ไหมว่าถ้าเราไม่เปิดสมุดเราท่านจะรู้ไหม0148แปลว่าอะไร โดยส่วนมากเครื่องสแกนนะครับ เครื่องสแกนมันก็จะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษ โดยส่วนมากก็จะเป็นภาษาสากลนั่นแหละ P 0148อะไรอะ Fuel Delivery Error <laughs> เราก็ อาจจะ คร่าวๆงมคร่าวๆได้Fuel ก็น้ำมันนี่เชื้อเพลิงใช่ไหม Delivery ก็จ่าย Error ก็ มันก็ บกพร่องอะไรประมาณนี้เราก็พอถูๆไถๆไปได้ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าคำศัพท์บางคำศัพท์อันไหนที่มันยากเราก็อาจจะ ไม่คุ้นเคยกับมันนะถ้าเป็น149ล่ะ149นี้มันก็จะน่าจะแปลว่า fuel timing error fuel timing error ก็ อะไรจังหวะ การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงบกพร่อง ในตัวสมุดมันก็จะอธิบายประมาณนี้ครับอธิบายก็คือพูดง่ายๆก็คือแปลไทยให้เรานั่นแหละ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมีสมุดก็แนะนำให้ช่างมีเครื่องสแกนก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะอ่านโค้ด ถอดรหัสโค้ดออกมาก็จะต้องเป็นเครื่องสแกน OBD2 นะครับที่จะไปสามารถคุยกับกล่องรู้เรื่อง นะครับแล้วมันถึงจะแปลออกมาเป็นโค้ดให้เรา โค้ดมันก็จะมี อักษร นะครับอักษรอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละ อันนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะครับ โค้ดโดยส่วนมากก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละเห็นไหม นี่ มีอักษรอยู่ประมาณ 4-5 ตัว มันก็จะมีตัวแรกอักษรตัวแรกก็ นี่แหละครับ ตามสมุดมันก็จะบอกเลย คลิปนี้ก็คลิปเก่าๆก็มีนะครับก็มีสอนอยู่ว่าอักษรตัวแรกแปลว่าอะไรเลขตัวที่2แปลว่าอะไร เลขตัวที่3แปลว่าอะไรแล้วก็4 5แปลว่าอะไรในนี้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็คือสมุดถ้ามันมี ตัวนี้ก็จะอัพถึงปี 2024 นะ ก็คือหมายความว่าถ้าเรามีโค้ด ตัวใหม่ๆเข้ามารุ่นใหม่ๆเข้ามาที่มัน นอกเหนือจากOBD รุ่นเก่านะเราก็จะสอดแทรกเข้าไปให้นะครับก็อยู่ในสมุดนี่แหละ ก็มาดู สาบันนิดนึง ดูง่ายๆก็คือดูจากสาบันนี่แหละ นี่ สาบันก็จะมีตามนี้ นะ เนี่ยความหมายของโค้ดก็จะอยู่ประมาณนี้ Generic Code ก็อยู่ระหว่างหน้านี้ถึงหน้านี้นะ โค้ด C โค้ด B โค้ด U ก็อยู่ประมาณหน้านี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นโค้ดเฉพาะ โค้ดเฉพาะนะครับก็คือค่ายใครค่ายมันก็ลองเปิดเข้ามาหน้านี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรมีคำศัพท์อักษรย่อ พวกลบรหัสแบบเมนวลก็ยังมีท้ายเล่มให้ด้วยนะ คร่าวๆก็เปิดให้ดูคร่าวๆนะ ซูว่าเนี่ย โค้ดจะเยอะแยะมากมายเลยP2 นี่มันไม่ใช่ P ท่านก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะว่า P แล้วขึ้นต้นด้วย2นี่ แปลว่าอะไร เปิดให้ดูคร่าวๆสำหรับทุกลูกค้าที่ เพิ่งเปิดมาเจอนะ นี่มันก็จะ บอกโค้ดเยอะแยะมากมาย อันนี้โค้ด BMW P1 P1 เป็นของผู้ผลิตแล้ว นะครับ ขึ้นต้นได้ P1 นะ P0 เป็นโค้ด generic ทั่วไปนะ ก็เคยสอนไปแล้วเนาะ นี่ Honda Code เปิดให้ดูคร่าวๆนะ นี่พอ Honda มี โค้ดไฟกระพริบด้วยเห็นไหมครับ เป็นโค้ด OD1 นะ ก็มีบอกเหมือนกัน นี่ มี Hyundai มี Isuzu นะ นอกจากนั้นยังมีศัพท์ด้วยเห็นไหมครับ นี่มันยังมีศัพท์ด้วยเห็นไหมครับ นี่ ที่อยู่ในศัพท์เครื่องสแกนเห็นไหม Map Sensor Map A4 ศัพท์พวกนี้ก็มาจากเครื่องสแกนทั้งนั้นแหละครับ แปลออกมาจากเครื่องสแกนทั้งนั้นแหละครับให้ดูคร่าวๆนี่เห็นไหม นี่หน้าตาของสมุดโค้ดก็ รู้สึกจะลงบ่อยนะครับคลิป ที่มันเป็นเกี่ยวกับสมุดโค้ดเพราะว่า ลูกค้าถามมาเยอะครับบางทีสินค้ามันหมดบ้าง ก็ นี่เปิดให้ดูคร่าวๆ แต่ว่าก่อนเราจะมาเปิดมั่วอย่างนี้ให้แนะนำให้ไปดูสาบันก่อน แนะนำให้ดูสาบันนะ เราจะได้ไม่เปิดมั่วนี่ ถ้าเราจะดูคำศัพท์ย่อของเครื่องสแกนนี่ไหม352 352เราก็เปิดไปเลย352นี่352เอ้ย ใช่เหรอ อ๋อมัน3ไม่ใช่2 3นะโทษที352เราก็เปิดไป3เลย3เลยนะครับ นี่ มาดู สอนย่อต่างๆ นี่เห็นไหมครับ นี่ มันก็จะบอกอะไร นี่ Mass Air Flow เห็นไหมครับมันก็จะบอกปริมาณอากาศ ไหลเข้าผสมน้ำมันนะก็บอกเป็นกรัมต่อวินาทีเห็นไหมครับ มันก็จะบอกนี่รอบเครื่อง RPM ต่อนาที รอบต่อนาทีนะครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะบอก นี่ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน กิโลเมตรต่อลิตร ECT ก็อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นในหม้อน้ำนะก็บอกเป็นองศาเซลเซียสหรือถ้าเป็นรถยุโรปก็เป็นฟาเรนไฮต์ไปอะไรประมาณนี้ เขาก็จะบอกเห็นไหมครับ นี่ ACC ตำแหน่งการเหยียบคันเร่ง ก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ ปีกผีเสื้อก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นะครับ EGR ก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แรงดัน common rail CRP นะครับ Common Rail Pressure มันก็คือแปลคำศัพท์นั่นแหละ บางคำเราไม่คุ้นเคย เราก็ไม่รู้ เราก็ต้องมานั่งเปิดดูในสมุดนี้แหละครับ พวกค่า real time อะไรต่างๆ เห็นไหม นี่แหละคือข้อดีของ สมุดนะครับนอกจากนี้มันยังมีโค้ดที่มันเป็นโค้ด2หลักนะครับนี่เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ว่ามันมีเฉพาะ ค่า real time ที่มันเป็นในนี้นะ เห็นไหมครับ นี่บางทีค่า พวกนี้มัน00บางทีเราสแกนเจอมัน เจออะไร00แปลว่าอะไรนี่เห็นไหม00 01 02บางทีเราไปเจอโค้ดที่มันมีเลข2หลัก นี่ ในหนังสือมันก็จะบอกอยู่ นี่เห็นไหมครับเลข2หลักก็มีนะครับ ข้อมูลค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ยครับ มันไม่ได้บอกเฉพาะตัวอักษรมันบอกเป็นตัวเลขก็มีนะครับ บางรุ่น ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ท้ายเล่มเรามาดูท้ายเล่ม นี่ท้ายเล่มมันบอก วิธีการทำช็อตขั้ว นะ ช็อตขั้วท้ายเล่ม อันนี้ของเกียร์ มิซูบิชิ นี่เห็นไหมครับ นี่ ก็จะบอกอะไรอ่ะหนึ่งทำการอุ่นเครื่อง ให้อุณหภูมิ ให้ถึงอุณหภูมิ ทำงานก่อนแล้วดับเครื่องยนต์นี่เห็นไหมครับ เปิดสวิตช์ on สังเกตดวงไฟกระพริบ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย เป็นช็อตขั้วแบบรถรุ่นเก่าครับ นะ นี่คร่าวๆให้ดูนะ ก็มีแถมไปท้ายเล่มให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ของโตโยต้า ที่ น่าจะเป็นตัวเก่า ก็คร่าวๆนะ ก็แจ้งว่า สมุดตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะ ถ้าลูกค้า ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไม่ได้นะครับ ก็ตาม นี้เลย ท่านสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็แนะนำนิดนึง มันก็จะมี ชุด คู่มือซ่อมนะครับ ก็ถ้าท่านสนใจก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะ มันก็จะมี ชุดสมุดโค้ดอย่างเดียวก็มีชุดพร้อมคู่มือซ่อมก็มีก็เดี๋ยวจะ ไว้จะ อัพเป็นใส่ thumb drive จำหน่ายให้นะครับ เพราะว่าบางท่านโอเคแหละคอมรุ่นใหม่มันไม่มี CD-ROM เนาะมันก็อาจจะ ยากแก่การเอาข้อมูลออกมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวไว้จะอัปเกรดไว้ให้จากในแผ่นเป็น ใส่แฟลชไดรฟ์ใส่ thumb drive ให้นะครับ เพราะว่าโอเคแหละแผ่นต้นทุนมันอาจจะถูกกว่า แต่ว่าพอมากลายมาเป็นแฟลชไดรฟ์ต้นอาจจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมา100 200อันนี้ก็เรียนก่อนว่าอาจจะต้องเก็บเพิ่มจากลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะนำข้อมูล เดี๋ยวจะอัปเดตนำข้อมูลที่มันอยู่ในนี้เพื่อให้ลูกค้า สามารถนำไปใช้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเอาไปติดตั้งง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะสามารถ เอาไปเปิดไฟล์ เพียงคอมของท่านมีไฟล์ PDF แค่นั้นก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้แต่ตัวนี้ต้อง install ลง Windows 10 ได้นะ แต่ว่าแนะนำให้เป็น Windows 10 Pro นะ Home รู้สึกผมจะลงแล้วลองแล้วมันลงไม่ได้นะ ถ้าเป็น Home นะ Windows 10 Pro ลงได้ นะครับ Windows XP Windows 7 ถึง Windows 10 อะครับ ที่มันเป็น Pro นะ Windows 10 Pro ลงได้นะครับ ก็จะมีชุด เป็นคู่มือซ่อม แต่โอเคแหละ ด้วยแผ่นมันต้นทุน ก็อาจจะ ถูกกว่า แต่ถ้าอัพเป็นแฟลชไดรฟ์ก็อาจจะมีต้นทุนเพิ่มก็ไม่แพงหรอกครับ ต้นทุนก็เพิ่ม100 200แค่นั้นแหละค่าแฟลชไดรฟ์ นะครับแฟลชไดรฟ์เราก็คัดเกรดดีๆนะครับ ไม่ใช่เกรดกะโหลกกะลาที่ใช้อ่านได้บ้างไม่อ่านไม่ได้บ้างนะครับ ก็เป็นเกรดดีๆ นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ้ามีจำหน่ายแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้เพื่อนสมาชิกทราบนะครับ แต่ตอนนี้ก็สมุดโค้ดก็ เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ในคลิปนะร้านโจช็อป ร้าน joeshop2 นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้กันนะครับเผื่อมีข่าวสารแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดการ รับชมคลิปและก็การแจ้งเตือน ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ แล้วก็ เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ ของทางร้านนะครับ โทรมาสอบถามได้หรือว่าจะทักไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.